สองนักร้องไอดอลชื่อดังยุติความสัมพันธ์กันแล้ว หลังซุ่มปลูกต้นรักเกือบปี ทำเอาแฟนคลับต่างเสียดายไปตามๆกัน หลังจากที่สื่อเกาหลีใต้ได้ออกมารายงานข่าวใหญ่ของวงการบันเทิงแดนโสม ระบุว่า VBTS และเจนนี่คิมหรือ เจนนี่แบล็คพิงค์ยุติความสัมพันธ์กันแล้วเรียบร้อยสำหรับรายงานการเลิกรากันนี้ออกมาจากทาง JTBC เท่านั้น ส่วน Big Hit Music และ YG Entertainment ยังไม่มีแถลงการใดๆออกมา นอกจากความเคลื่อนไหวแค่วีและสมาชิกในวง BTS อย่าง RM จีมินและจองกุ๊กกำลังจะเข้ากรมเพื่อรับราชการทหาร ส่วน Blackpink เพิ่งต่อสัญญาใหม่กับ YG กันไปหมาดๆ ความรักของทั้งคู่ต้องย้อนไปเมื่อช่วงเดือนสิงหาคมกันยายน 2565 หลังจากมีมือดีออกมาปล่อยภาพหลุดของชายหญิงขณะนั่งอยู่ในรถระหว่างขับรถเที่ยวเกาะเชจู โดยคนที่ปล่อยภาพอ้างว่าชายหญิงดังกล่าวคือวีและเจนนี่ที่กำลังแอบเดทกัน หลังจากที่ภาพนั้นถูกปล่อยออกมา ก็ได้กลายเป็นประเด็นโต้เถียงครั้งใหญ่ว่าเป็นภาพจริงหรือตัดต่อ ก่อนจะนำไปสู่การถกเรื่องความปลอดภัยของไอดอลเกาหลี จากนั้นไม่นานก็ได้มีการปล่อยภาพหลุดของ VBTS และเจนนี่แบล็คพิงค์ให้ชาวเน็ตได้ชมกันอีกเรื่อยๆ ทั้งภาพที่อ้างว่าทั้งคู่ไปเที่ยวฟาร์มด้วยกัน ตลอดจนภาพที่หอมหน้าผาก และทำท่าไหว้หน้าพระพุทธรูปองค์ใหญ่ด้วยกัน พร้อมกับที่มีการปล่อยภาพในห้องแต่งหน้า เผยให้เห็นเจนนี่ขณะยืนถ่ายรูปวีหน้ากระจกและรูปคู่ของทั้งสองคน ซึ่งในปัจจุบันยังไม่มีการยืนยันที่ชัดเจนว่า ภาพเหล่านั้นคือภาพจริงหรือตัดต่อกันแน่ แต่อีกไม่กี่เดือนหลังจากนั้นก็ได้มีการเปิดเผยคลิปวิดีโอสุดหวานของชายหญิงคู่หนึ่งที่กำลังเดทด้วย กันในปารีสประเทศฝรั่งเศสโดยมีคนอ้างว่าคนในคลิปคือเจนนี่และวีที่กำลังเดินเที่ยวกัน ซึ่งมีคนสังเกตว่าถัดไปไม่ไกลมี manager ของเจนนี่ตามประกบดูแลความใกล้ชิดอยู่ด้วย และคลิปดังกล่าวได้กลายเป็นไวรัลเพราะหลายคนมองว่าหากเจนนี่กับวีเดทกันจริง ก็ถือเป็นคู่รักคนดังที่น่ารักกันมากๆ เพราะแม้จะมีตารางงานที่ยุ่งแต่ทั้งคู่ก็หาเวลามาเดทกัน แถมยังเดินจับมือพูดคุยกันอย่างเป็นธรรมชาติอีกด้วย แต่ที่ผ่านมา YG Entertainment ต้นสังกัดของเจนนี่แบล็คพิงค์และ Big Hit Music ต้นสังกัดของวี BTS จะไม่เคยยืนยันว่าไอดอลทั้งสองกำลังคบหากัน แต่ทั้งคู่ก็ถูกสื่อมวลชนจับภาพขณะอยู่ด้วยกันได้หลายครั้ง ซึ่งชาวเน็ตและแฟนๆ จำนวนมากมองว่าความสัมพันธ์ของทั้งคู่เป็นเรื่องจริงแม้จะไม่ได้รับการยืนยันอย่างเป็นทางการ ภาพจาก BTS Biggie Official และเจนนี่เอรูบี้ยาน